สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วิทยาศาสตร์วันนี้ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องการทดลองการปลูกถั่วของเราเนอะ ที่หน้าจอครูเมย์ก็จะเป็นต้นถั่วนะคะ อันนี้เป็นต้นถั่วในกิจกรรมที่สอง ก็คือเรามีการปลูกถั่วเขียวในสองดินเนาะ ในดินสองอย่างนะคะ อันนี้เป็นดินร่วนและอันนี้เป็นดินทรายนะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นดินร่วนและอันนี้เป็นดินทราย นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเห็นไหม ต้นไหนมีความโตกว่ากันลูก ต้นไหนคะ ต้นที่ปลูกในดินอะไรมีความเจริญเติบโตมากกว่ากัน ดินร่วนค่ะ ต้นถั่วเขียวที่ปลูกในดินร่วนจะมีการเจริญเติบโตเนี่ยได้มากกว่าดินทรายอย่างชัดเจนเลยนะ เห็นไหม เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีการเจริญเติบโตได้อย่างชัดเจนมากกว่าเลย เห็นไหมคะ ต้นก็สูงกว่า ใบก็เยอะกว่านี่เลย อันนี้เป็นของดินอะไรลูก ดินร่วนและดินทราย ดินร่วนเป็นดินที่มีความเหมาะสมที่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตได้มากกว่าดินทรายนะคะ จากกิจกรรมนี้เนี่ยเด็กๆก็สามารถที่จะไปสรุปและตอบคำถามได้ เมื่อนักเรียนบันทึกผลการทดลอง ค่ะ จากกิจกรรมที่สองของเรานะคะ เราจะไปทำอะไรลูก จะไปทำการทดลองต่อในวันนี้โดยที่เราจะใช้ต้นถั่วพวกนี้นะคะ ไปแยกเป็นแบบไหน เดี๋ยวครูเมย์ซูมให้ดู ไปแยกเป็นแบบนี้เลย นี่ครูเมย์ทำการแยกไว้แล้วนะคะ เป็นหกกระถางแบบนี้เลย ทำการแยกเป็นหกกระถางแบบนี้ โดยการที่ครูเมย์ก็แยกจากกระถางเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มาปลูกในนี้นะ มาปลูกในนี้นะคะ ดินที่ใช้ในนี้ใช้เป็นดินร่วนทั้งหมดนะ เด็กๆ ดินที่ปลูกในนี้นะคะ ใช้เป็นดินร่วนทั้งหมด โดยครูเมย์จะนำแยกมาปลูกจากกระถางที่เป็นดินร่วนนะลูก กระถางที่เป็นดินร่วนนะ คือกระถางไหน กระถางที่โตหรือไม่โต กระถางที่โตก็คือกระถางนี้ นี่ กระถางนี้นะคะ กระถางที่โตกว่านี่คือกระถางนี้ จากกระถางนี้ครูเมย์ก็ทำการแยก แยกมาได้หกแก้วแบบนี้เลย หกกระถาง ก็คือใช้สิ่งที่เหลือใช้ที่บ้านนักเรียนนะคะ ทำเป็นกระถางแล้วก็ใส่ดินร่วนทั้งหกเลย ทั้งหกเลยนะคะ จากนั้นก็แยกเอาต้นถั่วเขียวมาปลูก ก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ครูเมย์ค่อนข้างจะปลูกก่อนเด็กๆเนอะ ต้นครูเมย์ก็เลยจะสูงกว่า จากนั้นจากหกต้นเราจะแบ่งเป็นกี่การทดลองวันนี้ สามการทดลองค่ะ เรามาดูการทดลองทั้งสามการทดลองเราเนอะว่าเราจะทดลองอะไรบ้าง อันแรกนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งก็จะเป็นการทดลองเกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับน้ำนะคะ อันนี้เป็นการทดลองเกี่ยวกับน้ำ แล้วอันที่สองก็เป็นการทดลองเกี่ยวกับอากาศนะคะ อันนี้จะมีถุงพลาสติกหนึ่งใบนะ อันนี้ถุงพลาสติกหนึ่งใบค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะคะ ใช้ถุงพลาสติกหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะ ต่อมาเรื่องที่สามค่ะ เรื่องสุดท้ายเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับแสง แล้วก็จะมีต้นถั่วเขียวของเราสองต้น แล้วก็มีกล่องขนาดใหญ่หนึ่งกล่องนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ วิธีการเริ่ จากการทดลองกิจกรรมที่หนึ่งก็คือกิจกรรมน้ำนะคะ เราจะทดลองเนี่ยโดยการที่ต้นหนึ่งเราจะรดน้ำส่วนอีกต้นหนึ่งเราจะไม่รดน้ำเหมือนกับการทดลองอะไรลูกที่เราปลูกถั่วเขียวในกระดาษทิชชู่เนาะหรือสำลีเนาะจำได้ไหมคะที่มีต้นหนึ่งรดน้ำและอีกต้นหนึ่งไม่รดน้ำอันนี้เหมือนกันเลยค่ะต้นแรกต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นนี้นะลูกให้นักเรียนรดน้ำเป็นปกติทุกวันเลยแต่ต้นนี้ต้องรดไหมคะต้นที่สองไม่ต้องรดนะคะไม่ต้องรดนะต้นที่หนึ่งรดน้ำเป็นประจำทุกวันเลยค่ะส่วนต้นที่สองนับจากวันนี้ไปเด็กๆไม่ต้องรดน้ำนะลูกไม่ต้องรดน้ำเป็นระยะเวลากี่วันคะคุณเมย์ให้ทดลองกี่วันลูกตามแบบฝึกหัดเลยสิบสี่วันนะสิบสี่วันนะคะแต่เราอาจจะทดลองแค่เจ็ดวันก็น่าจะรู้แล้วในอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าต้นมันอาจจะแบบไม่เท่ากันแล้วเนาะเดี๋ยวลองทำการทดลองก่อนนะคะในกิจกรรมที่หนึ่งนะอันนี้คือกิจกรรมที่หนึ่งนะคะกิจกรรมรดน้ำต้นนี้แต่ต้นนี้ต้องรดไหมไม่ต้องรดนะคะกิจกรรมที่หนึ่งชื่อว่ากิจกรรมน้ำนั่นเอง ต่อมาเป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ชื่อว่ากิจกรรมอากาศของเรา ก็จะมีถุงแบบนี้ให้หนึ่งถุงนะ ถุงแบบนี้ให้หนึ่งถุงนะคะ ห้ามถุงนี้ขาดนะคะ เด็กๆ ถุงนี้ต้องห้ามขาดนะลูก เป็นถุงที่ไม่มีรูหรือรอยรั่วอะไร เพราะจะทำไม เพราะเราจะทำการ เอาต้นไม้ใส่ลงไปในถุงนี้แล้วปิดถุงนะเอาต้นไม้ใส่ลงไปในถุงนี้นะลูก แล้วก็ปิดถุงเอายางมัดเลย เป็นระยะเวลา สิบสี่ วันหรือ เจ็ด วันก็ได้เนาะ เจ็ด วันก็ได้นะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็จะให้อยู่ในอากาศปกติ อ่ะ ต้นที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยให้อยู่ในสภาวะปกติเลย มีอากาศ มีน้ำ มีแสงแดดเนาะ แต่ต้นนี้นะคะ เราจะ เราจะปิด ปิดเลยลูก ปิดถุงไว้เลยนะคะ ปิดถุงใส่ถุงพลาสติก ปิดปากไว้เลยนะคะ เวลาจะรดน้ำเด็กๆก็ทำการรดแล้วเวลารดเสร็จแล้วเด็กๆก็ทำการปิดปากถุง ค่ะ โอเคพร้อมนะคะ เราก็มีถุงอย่างนี้เนาะ ถุงที่แบบ เป็นใสๆอย่างนี้เลย เด็กๆไม่มีรอยรั่วนะคะ ไม่มีรอยรั่วอะไรนะ แล้วก็มีหนังยางด้วย เพื่อเอาไว้มัดปากถุงนะคะ แล้วก็ต้นไม้เด็กๆก็ทำการใส่ลงไปอย่างนี้ นี่ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ คลุมอย่างนี้เลย ให้ปิดมิดๆเลยนะคะ อย่าไปมัดใบนะลูก ให้เขาคลุมอยู่อย่างนี้เลยนะ คลุมอย่างนี้นะลูก จากนั้นก็เอายางมัดอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง อย่างนี้เลย มัดอย่างนี้เลยนะคะ มัดให้แน่นๆนะ อย่าให้มีอากาศเข้าไป เพราะเราจะทำการทดลองอากาศเนาะ อย่างนี้นะคะ นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะไม่มีอากาศเข้าไปข้างในนะคะ โอเคนะ การทดลองนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูการทดลองที่กิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของแสง เวลาทดลองก็คือเราจะมีสองต้นเหมือนกิจกรรมอื่นๆนะคะ ต้นหนึ่งก็อยู่ในภาวะปกติเลยนะคะ ต้นเนี้ยอยู่ในสภาวะปกติ โดนน้ำได้ โดนแสงได้ โดนอากาศได้ แต่ต้นนี้ทำไมคะ บอกแล้วกิจกรรมชื่อว่าแสงเนาะ ตอนนี้เราจะเอาเขาไปซ่อนค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีรังเหมือนครูเมย์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะ ไม่มีรังใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เราจะต้องคุมเขาอย่างนี้เลยทั้งต้น ให้เขาอยู่ในที่มืดๆแบบนี้เด็กๆ ถ้าไม่มีเด็กๆทำยังไง เอาเขาไปซ่อนก็ได้ค่ะ เอาไปซ่อนในบริเวณที่ทำไมลูก ที่ไม่มีแสงเข้าถึงเลย ไปแอบไว้ที่ที่ไม่มีแสงเข้าถึงเลยก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเคนะคะ ในกิจกรรมที่สามคือกิจกรรมชื่อว่าอะไรลูก กิจกรรมที่ว่าแสงก็คือมีต้นหนึ่งที่อยู่ในสภาวะปกติเลยค่ะ แต่อีกต้นหนึ่งทำไมคะ ให้เขาอยู่ที่บริเวณที่มีที่มืด โอเคนะคะ วันนี้ทำกี่กิจกรรมลูก มีทั้งหมด สาม กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง แล้วก็กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม ค่ะ